ด้วยนะ ไม่เป็นช่องที่ไม่มีสาระอะไรเลย อันนี้เป็นคลิปแรกที่เราพูด ไม่รู้จะพูดอะไร นี่ตั้งเวลาไว้10 นาทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย พูดอะไรดี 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 พูดเรื่องวันนี้ละกัน วันนี้ไปทำงาน แต่ว่ามีเรื่องทัชใจอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโอเคมากเลย เราอยู่ในกลุ่ม Open Chat Open Chat หนึ่งใช่ไหมในไลน์อะแล้วแบบมันมีเพื่อนคนหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งเขารู้สึกว่าจะเป็นน่าจะเป็นฝ่ายขายนะ น่าจะเป็นฝ่ายขายแล้วนางทะเลาะกับ ไม่เชิงทะเลาะหรอก เหมือนกับมีปัญหากับหัวหน้างาน เขาให้นางออกไปขายของแล้วพอขายได้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาแบบเอา